กินข้าวอิ่มแล้วก็พากันมานอนพัวเพแวะ ดีคักสำบายคักสัว ฮอดยามก็มีคนเอาข้าวมาให้กิน พู้นน่ะ นอน กินอิ่มแล้วก็นอน บ่มีหยังหลายค่ะหมา กินอิ่มแล้วก็นอน ดีหลาย ถ้าบ่นอนก็สะอั่นตั่ว หมาพันธุ์สะ สิไปไสไปขุดหยังอีก บ่าวเพชร บ่าวเพชรอิ่มบ่ครับ กินข้าว กินข้าวอิ่ม อิ่มหลาย อิ่มแล้วก็หาเล่น บ่หาเล่นแล้วก็นอน นี่ก็คืออีก สิ่งหนึ่งเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่ กิจวัตรประจำวันของหมา พันธุ์โกลเด้น แต่ละมื้อคือกินแล้วก็มานอน กินอิ่มแล้วก็พากันมานอน นอนตื่นขึ้น ก็สิมีอีกกิจวัตรประจำหนึ่ง แล้วก็สิมาถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ